อยู่ไหนครับ ตอนแรงตอนแรงยังซ้ำสวัสดีครับ เมื่อนี้ผมจะพา <laughs> มาเลี้ยงควายตอนฝนตกครับ เป็นยังซีแล้วครับ เห็นบรรยากาศฝนตกยิ้มยิ้มยังซีครับผม ฝนตกลิ้นแบบนี้ ผมเคย นึกถึง พาระลึกนึกถึงบรรยากาศเลี้ยงควายอยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้า ทั้งหนาแล้ง ทั้งหนาฝนใหม่ๆตอนฝนบ่ตกแล้ว มื้อนี้ <laughs> มาระลึกถึงความหลังเลี้ยงควายตอนฝนตกกันครับ โอ้ยฝนก็ตกดีขนาดครับ อยู่ทั้งพี่อยู่ทั้งบ้านผมนี่ทั้งไกลๆภูพานเนี่ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามแล้วครับ ควายน้อยก็หาวดองๆนี่ครับนี่ <laughs> ผู้ผู้ออกใหม่ครับ แล่นดีขนาด ดีครับมื้อนี้ ตอนสวยๆมาจังทีเรา เริ่มจะบางเม็ดลงไปแน่ละครับเมื่อวานนี่ตกแห้งครับเมื่อวานนี่ โอ้คุณครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงจังเศร้าครับ แต่ว่าตอนนี้เก้าโมงกว่าๆเริ่มปอแปะปอแปะปอแปะเริ่มบ่หนักเม็ดแต่ว่ากะ บ่เศร้าจักเทื่อครับ สองน้อยนี่ ตัวตัวทั้งหลังตัวใหญ่ๆตัวแล่นไล่น้องนี่ ตอนยังแรงผมพานางเหล่นน้ำอยู่ครับ ออกวางแรงนั้นครับนั่น ตอนแรงตอนแรงยังซ้ำ กันกับตัวน้อยนี่อยู่ครับ <laughs> ตัวนี้ ก็ยังพยายามขึ้นอยู่ครับน้อง <laughs> โอ้ ฝนก็ตกดีขนาดครับ จังซี่ล่ะครับ บรรยากาศฝนตกลิ้นครับ อยู่ไฮอยู่หน้า แต่ก่อนมองนี่กะ เป็นหน้าคือผมว่านั่นแหละครับเป็นหน้าคือผมให้เบิ่งนั่นแหละจะเป็นหน้าทั้งหมดเลยครับ แถวนี้ เซาเฮ็ดแล้วประมาณสิบ สิบปีสิบกว่าปีนี่แหละครับ เป็นนามาเมิดครับ นี่เป็นนาคือทางนี้ครับ ทางของนาเพิ่นนี่ละ นะครับขามหัวไปนี่ เป็น นานาเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ครับนาเพิ่นยังเฮ็ดนาอยู่ ก็เฮ็ดนาไปหมดละครับแถวนี้เขาเพิ่นเขาเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดนาไปหมดละ มีหม่องเดียวนี่แหละครับ <laughs> เฮ็ดบ่ไหวครับ บ่ได้เฮ็ดนาแล้ว ปล่อย ห่างไปจังซี่ดอกครับ ขายเขาก็บ่พอที่ได้ดีดอกครับพี่น้อง เขาเฮา แต่เพิ่นเป็นผู้กำหนดราคา ติดป้ายไว้เท่านั้นเท่านี้ พอเอาไปสี เบิ่งแล้ว บ่เคยได้ ตามราคาที่เพิ่นติดป้ายจักเทื่อครับผมไปขายอ่ะ บรรยากาศฝนตกลิ้นจังซี่นี่โอ้ยผมนี่แล่นเล่นแล่นไล่นกดีก็ยังนี่ครับแต่ก่อนยังน้อยนี่ โอ้ เนี่ยสิไล่กันให้ยังอยู่นี่ไหม โอ้ยหยากระหลายอยู่ เกือบขาดครับ เกือบขาด เกือบขาดเอาไว้ยึดเถียงครับ ตอนนั้นหน่อยผมก็เล่นน้ำนี่คือแหละครับ แลนมากนี่ครับ แลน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 มาก ไหล ไปยังสี่ครับ เบิ้งนะครับผมเทในเบิ้ง แบบนักฟุตบอล สี่ครับ เบิ้งเนี่ยพี่น้อง ขึ้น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 ปาก เอ้ยอยู่ไหนครับ แบบนี้แหละครับ เป็นตอนยังน้อยครับแบบนี้แหละ จริงๆครับ โอ้ผมผมขึ้นลงขึ้นเปียก <laughs> ควายมันเบิ่งผม มันบ่เคยเห็น ผมก็สิลงไปตัดหญ้าเลยครับ ตัดหญ้า ตอนฝนตกลิ้นนี่แหละครับ โอ้ย เมื่อวานเนี่ยบ่ได้ตัดไปเมื่อวานกับฝนตกคือกันได้หยุดไปช่วงบ่ายๆครับ คิดถึงสมัยเด็กน้อยครับพี่น้อง แต่ว่าไปเลี้ยงยกโคกครับ พูนครับ เลี้ยงยกโคกเพิ่งหมองไฟใหม่พุ่นครับโคกหัวหน้าพุ่นละ บ่ได้เลี้ยงหมองนี้เพราะว่าหมองนี้มันเป็นหน้าแต่ว่า คันแท้นี่ ยามหมอมานี่ผมสิขี่ได้ครับ ผมสิขี่ควายแล้วก็ให้มันไต่คันแท้กินหญ้าครับ ขี่พุละโตพุละโตครับน้อง มื้อนี้ มื้อนี้เอาเข่าสองขั้น มื้ออื่น ก็เอาเข่าอีกสองขั้นเสร็จครับ แล้วก็เอาไปผูกกินเฟื่องครับ แต่ว่า ควายพวกนี้มันบ่คุ้นผมมันบ่ให้ขึ้นครับผมผมเลยขึ้นขี่บ่ได้ <laughs> เดี๋ยว ผมกำลังจะทำความคุ้นกับมันแหละผมจะขึ้นขี่ตัวใหญ่นั่นครับบักเทิกใหญ่นะ ต้นบางต้นไม้นะ ผมเคยขึ้นตอนมันแรงอะ <laughs> ขึ้นไปว่าท่านใดครับมันพาผมแลนตกครับ <laughs> มันบ่ทันคุ้นครับตอนนั้น แต่ตอนนี้คุ้นแล้วบ่บุครับผมก็ว่าบ่ทันคุ้นคือเก่าล่ะ เดี๋ยวมันคุ้นแล้ว ผม จะขึ้นหลังมันให้เบิ่งครับ นอนเหล่นเงาๆไปเลย แน่แน่แน่เห็นยังนะ เป็นหยังมันคือซึกออกมันเหี่ยวเด้ครับนี่ ถ้าควายมันเหี่ยวมันสิซึงครับ ซึงจะโลนั่นอีหลี เศร้าแล้ว โอ้ บรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าเฮาสมัยเก่า เลี้ยงควายฝนตกลิ้นครับ เอา หนังสติกของข้อ แล้วก็ หายิงหนูครับหายิงนก กวนกันอีกแล้วครับ เอ้ย มองนั่นครับเป็นมองที่ฝังควายโตที่ตายครับพี่น้องมองมันไปยืนยืนจุ่มๆกัน ฝังมองนั่นละครับมองแดงๆเดินๆนั่นละ ไปทางไหนล่ะควายน้อยผม สิลงไปอย่างทั้งพุ่นหมูขึ้นมาทั้งเทิงไง มาพี่มาพี่ โอ้โห มันสิพาลูกเขา ห่มสิครับ อ่ะให้มันไปซะ เอาครับนี่แหละครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยู่ไฮอยู่หน้าเลี้ยงควายหนาฝนตอนฝนตกครับ ผมกับ ย่างเล่นกับมันนี่แหละครับ เอาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ